สวัสดีครับมาแล้วน โอ้ยถ่ายทรมานมากก็เมื่อคืนเมื่อเมื่อเมื่อตอนค่ำเยอะเลย อาหารนะผมผมว่าอาหารผิดนะครับ ผมถ่ายท้องหนักมากแล้วผมก็เจ็บท้องมาก แล้วตัวก็สั้นๆนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับวันนี้เอาไลค์แชร์หน่อยนะครับกดไลค์ก็แชร์ สวัสดีนะครับคนดูนะครับใครยังไม่หลับไม่นอนนะครับผมผมเพิ่งไปซื้อน้ำมานะครับกระหายน้ำมาก พอดีว่า ร่างกายขาดน้ำนะอ้วกอ้วกเยอะมาก สวัสดีครับสวัสดีครับไปคุยกันได้นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับโรลิสสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับเก้าคนนี้ไลค์แชร์ไลค์แชร์นะครับทักทายกันนะยามค่ำคืน เดี๋ยวไปแปรงฟันแล้วนึงนะครับ อ่าส่วนโทรศัพท์ ไลฟ์ไว้นี่นะครับห้องที่ชาร์จแบตนะครับ ขอวิธีดูแลจมูก อ่า วิธีดูแลจมูกนะครับ ก็คืออย่างแรกอะถ้าเรายังไม่เป็นนะครับคือดีมากเลยแต่ถ้ากรณีที่เป็นแล้ว ก็คือผมจะพูดกรณีที่ผมเป็นแล้วกันปั๊บ ขั้นตอนแรกให้ไปซื้อน้ำเกลือ ตามห้างเฟสมาร์ทที่ไหนก็ได้ แล้วก็หา สลิงสลิงนะครับ จุกสลิงไอของเข็มฉีดยาครับเบอร์ใหญ่ๆครับเอามาดันจมูกนะครับ กั้นหายใจแล้วก็ดันออกฟุบฟุบ ล้างให้สะอาดในโพรงจมูกให้สะอาดเพราะน้ำเกลือเนี่ยเป็นน้ำเกลือบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับสะอาดอยู่แล้วทีเนี้ย ล้างเสร็จ ถ้าเรามียาพ่นนะครับ ยาพ่นให้มันยุบเนี่ยครับมันจะช่วยได้เยอะมากครับอ่าในขั้นตอนที่ยังไม่ได้เป็นหนักแต่ถ้าถามว่าเป็นหนักแบบผมแล้วอ่ะเป็นก้อนๆใหญ่เนี่ย ก็ต้องทำตามแบบนี้และลองปรึกษาหมอไปที่ทำไปที่หมอว่าให้หมอวินิจฉัยว่ามันจะเป็นก้อนเนื้อที่หนึ่งระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่มันจะมีระดับไหนอะไรเงี้ยที่มันไม่ต้องผ่าตัดไหมนะครับคุณ พี่สิน พี่สินนะครับ หรือว่าคุณต้องต้องผ่าตัดหมอเขาจะนัดนะครับ อ่านี่นี่คือขั้นตอนที่ลองไปทำกันก่อนนะครับแล้วก็ถ้าคุณแน่นหน้าอกแน่นจมูกจริงๆนะ ต้องดูด้วยว่าหลอดลมตีบหรือว่าให้ให้หมอเช็คด้วยในลำกล้องอะไรเงี้ย คุณก็ไปพ่นพวกออกซิเจนไปรับออกซิเจนในโรงพยาบาลได้ผมเคยรับแล้วนะครับมันแบบ หายใจแบบเฮือกๆแล้วก็ ฝึกหายใจด้วยเพราะผมเป็นเป็นเรื่องปอดนะครับเมื่อก่อนคือดูดบุหรี่หนักแล้วก็ ใช้ใช้อะไรเยอะนะครับก็เลยแบบมีปัญหาผลข้างเคียง แล้วทีนี้ก็เป็นโควิดด้วยเมื่อก่อนนะครับก็เลยหนักหนักเลยครับ อืมนะครับ นี่แหละอันนี้คือเบื้องต้นนะคุณศิลป์คุณก็ลองไปทำตามก็ ขอให้หายไวๆนะ นะขอให้หายไวโดยที่ขอบคุณครับ Can you see he dicks What dick dick แปลว่าอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเวส คุณ โบลิบอนะครับสวัสดีสามสิบสี่คนดูด้วยนะครับไฟมาแล้วไลค์แชร์หน่อยนะครับเพิ่มการมองเห็นกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอไป แปรงฟันก่อนนะครับ เดี๋ยวมีใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้เลยเดี๋ยวผมมาไลฟ์ ไลฟ์อยู่นะครับเดี๋ยวพอดีว่าชาร์จแบตไว้อยู่ มา มากันต่อ มาจอยกันได้นะครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับคุณสินงงตรงไหนนะครับถามมาได้นะ เป็นกำลังใจช่วยนะครับขอให้หายไวนะครับ ตัวผมเองก็ผมเป็นหนัก แต่ก็เป็นห่วงคนอื่นอยู่แล้วนะครับ take care กันนะผม เอฟ ส่ง เอฟ ซี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ยี่สิบแปดคนดูวันนี้ครับไลค์แชร์หน่อยนะครับหรือว่าวันนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งผมไลฟ์ไลฟ์บ่อยแล้วแต่เมื่อตอนดึกตอนค่ำๆนะ ผมเป็นหนักครับผม <coughs> ตัวผมร้อนมากผมผมอาหารน่าจะเป็นพิษนะ ไปกินอาหารที่ไม่ดีแบบ โอ้ถ่ายท้องแล้วก็ อ้วกไม่หยุดเลยครับก็ก็คือเจ็บ นะครับวันนี้ผมเริ่มดีกันผมว่าเอาสไปซ์ เลมอนลามให้มันชื่นใจนะมันก็ เนี่ยครับตอนแรกกินเป๊ปซี่ผมอ้วกเลยครับเป๊ปซี่มันหวานๆนะอันนี้คือมันกระหายดีต้องเป็นสไปซ์นะครับ เวลาเราขึ้นขึ้นไส้ๆนะครับ นี่นะครับ อ้าวคุณเบียร์ขำ ขำเลย เฮ้ยคุณเบียร์คุณแบร์ น่าจะแบร์นะครับสวัสดีนะครับขอบคุณโอมิลิสนะครับ สวัสดีครับโอมิลิสโดริสโอเมซ่านะครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูสามสองคนแล้วนี่เข้ามาแล้วฝากไลค์กดแชร์เพิ่มการมองเห็นด้วยกันได้คือการกดไลค์นะครับน้องๆหนูๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆใครยังไม่ทำไม่นอนครับก็ทักทายกันได้ในตรงโฟมหกสี่นะครับ ผมยังไลฟ์อยู่นะครับนี่คือไลฟ์สดนะไม่ได้ย้ายร้อนหลังเลยไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเลยยี่สิบเจ็ดนายี่สิบเจ็ดคนนะครับ เก้านาทีห้าสิบสี่นะครับผมสวัสดีครับ นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เม้นเม้นเม้นแชร์นะนะครับฝากฝาก follow follow กันด้วยนะครับสวัสดีนะครับพุ่งทะลุ ห้าพันสี่ร้อย sub นะครับ นี่ยังหนาวๆเลยครับ คือผมเป็นหนักเลย หนาวๆการมันมันไข้สั่นเลย แต่ยังยิ้มได้นะแต่เมื่อตอนค่ำนี่ผมยิ้มไม่ออกเลย ผมจุก นะครับจุกแบบจะร้องไห้ผมเจ็บมากเลยผมทรมานมากเลยจะอ้วกผมไม่ชอบอ้วกเพราะอืดอมเงี้ยผมทรมานผม ผมอ้วกไปหลายรอบมาก วันนี้ยี่สิบสามคนดูด้วยนะครับ ต้อนรับนะครับคนนะครับ รอทำอะไรครับ ขึ้นมานั่งไลฟ์ครับผม ขึ้นมานั่งไลฟ์ครับผมสวย พอดีว่าตอนค่ำอ่ะเป็นหนักครับเป็น อาหารเป็นพิษนับหนักเลยผมก็เลยถ่ายท้องแล้วก็นอนไปสักสักหนึ่งตื่นสองตื่นนะครับมันเจ็บ มันทรมานมากเลยอ้วกไปหลายรอบอย่างนี้ก็เลยไปซื้อน้ำเพราะมันก็หายน้ำมากเลยครับ หลง <laughs> ไปไหนอ่ะรีบขับไปไหนอ่ะ ขอบคุณโดริสด้วยนะครับ สวัสดีนะครับคนดู เม้น เม้นแชร์ได้เลยนะครับเม้นแชร์ เดี๋ยวนะขึ้นไส้นะนะเอ้ยไม่ขึ้นไส้เดี๋ยวท้องอะไรนะพอทายท้อง ไหลยาวๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนอยู่ดูกันได้เลย ถ้าผมหายไปผมเข้าน้ำอยู่มันเข้าไม่ได้นะ เอาโอ้ย วันนี้ยี่สิบคนดูนะครับ Hi Marcos Miniscos ขอบคุณนะครับ โดริสโอเมซ่านะครับที่คอมเมนต์ให้กันเยอะๆเลย สวัสดีทุก user นะครับ เข้ามานอนคุยกันได้นะครับยังไม่หลับไม่นอนนะครับ สวัสดีครับยี่สิบคนดู ทักทาย user ที่เข้ามาดูนะครับ ดันคนเข้าไปห้าสิบร้อยสามร้อยสี่ร้อยขึ้นไปนะครับ ไม่เห็นหน้าตานะครับ เดี๋ยวเจ้าตัวก็นอนอยู่นะครับนอนเล่นแต่ ไลฟ์ยาวๆนะครับ เดี๋ยวถ้าไลฟ์ตอนไหนจะลงตอนไหนเดี๋ยวจะบอกนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีสิบหกครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดี user นะครับ ดันคนดูให้หน่อยนะครับ ดันไปครับ สวัสดีสิบเอ็ดนะครับ สวัสดีครับ ไม่หลับไม่นอน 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 จะออนแข่งกับใคร สวัสดีครับ สวัสดีสิบคนดูด้วยนะครับผม จุกรูจุกรู สวัสดีนะครับจุกกูจุกกู สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีสิบครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล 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 ฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ สวัสดีน้องๆหนูๆที่เข้ามาดูด้วยนะครับ Good morning นะครับ Good morning Good morning Good morning โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยว ฝากกดไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปนอนแล้วนะครับ พรุ่งพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ See you tomorrow ก็ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะรวยๆปังๆนะครับ เดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ บ๊ายบาย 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 บาย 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ลงละ